ลูกรัก
เออ
เพราะกว่าจะได้มานั้นก็เจ็บเหมือนกันเจ็บแสนสาหัสเลย
หมายถึงเจ็บตัว
เจ็บใจเนี่ย
อืม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Game Story นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ EP นี้ผมก็จะไม่ได้พาไปไหนไกลนะครับ EP นี้เราอยู่กันที่บ้านของรุ่นพี่ของผมคนหนึ่งนะครับที่รู้จักกันมานานเขาทักข้อความมาบอกว่าอยากจะได้รองเท้าผ้าใบสักคู่หนึ่งครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผมก็เลยนำของที่ผมสะสมนะครับรองเท้าที่ผมสะสมไว้เนี่ยเอามาให้พี่ตะวันดูนะครับว่าเขาจะชอบคู่ไหนหรืออยากจะได้คู่ไหนเป็นพิเศษนะครับเอาเรียกง่ายๆก็คือป้ายยาครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะชอบไม่ชอบนะครับไป อยู่แค่นี้ไม่รู้จะล็อกทำไมนะ
เออล็อกทำไมวะ
มาหาใครครับ
มาเจ้าของบ้านครับ
ไม่อยู่ครับ
เอานั้นนี่เด็กยกของ <laughs> เออไปยกของ
อ้าวแล้วนี่เอาอย่ายกของกันไปยกของกันเลย ไปช่วยยกของเลย
ไปช่วยยกของเลย
เฮ้ยกูเจ้าของบ้าน
อ้าวก็บอกเองว่าเป็นใคร
อ้าวเป็นคนใช้ครับ
<laughs> เออไปยกของ
งั้นก็ไปช่วยยกของเลยไปนี่ล้อเล่นนะครับนี่ก็เป็นรุ่นพี่ของผมนะครับชื่อพี่ตะวันนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็จะมาป้ายยาพี่เขานะครับว่าเขาจะซื้อคู่ไหนหรือว่าชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับไปแต่ตอนนี้ให้เขาช่วยไปยกก่อน เต็มเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง The Game Story
เดี๋ยวมันช่องผม
เอาเหรอ ขอโทษขอโทษ
ผมก็เอารองเท้าที่ผมสะสมมานะเอามาให้พี่ดูว่าพี่จะชอบคู่ไหนบ้าง อยากดูคู่ไหนก่อน
เอาคู่นี้ก่อน
โอเคคู่นี้ ก็คืออะไรรู้ปะ
รองเท้าไนกี้
รู้ไหมคู่นี้ รู้แต่ไนกี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือ Nike Air Max 98 Tokyo Neon
อืม
คือเขาดีไซน์มาจากแสงสียามค่ำคืนของประเทศญี่ปุ่น
อ่า
ลงมาในรองเท้าเนี่ย ความพิเศษของมันก็คือ สามารถเรืองแสงได้ในตอนคืน
โอ้โห
เวลาใส่ไปตอนคืนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะทับหรือว่ารถจะชนเลย
อ่ะคนนั้นชอบไปเที่ยวกลางคืน
ใส่ไปเที่ยวผับ
อันเนี้ยเหมาะกับพี่วัน
อ๋อ
ใส่ไปเที่ยวผับ
ใช่ชอบเที่ยวผับ
โอ้โห
เดี๋ยวชอบเที่ยวคืน
ใส่ได้สบาย
ตอบโจทย์คู่นี้ตอบโจทย์ น่าโดน น่าโดน น่าโดน
ก็ถ้าสนใจก็ราคาพี่น้อง
200
200เอาไปแต่เชือกแล้ว
ใจร้ายว่ะ
ต่อไปคู่ต่อไปอ่ะ
คู่ที่สองคู่ไหนดิ
คู่ต่อไป
คู่นี้ดีกว่า
ทำไมถึงคู่นี้
ดูแบบมันคลาสสิกดิ
คู่นี้ก็กว่าจะได้มาก็ลำบาก ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมา เพราะว่ามันมาจากประเทศญี่ปุ่น
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ Nike Sacai Waffle สีนี้น่าจะเป็นสี blue
อืม
มันจะมีอยู่3สี แต่ผมได้สีนี้มาความพิเศษของมันก็คือมันดีไซน์จากกับคน ญี่ปุ่นชื่อชิโตเซอาเบะ
อืม
ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ผู้หญิง แล้วความพิเศษของมันก็คือเนี่ยมันจะมีลิ้นเห็นปะ
ดูเหมือนรองเท้าเกียร์นะ
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละแต่พอใส่เอาสบายมากเลยนะ
อืม
แล้วก็เนี่ยมันจะมียื่นออกมา
สบายกว่าไม่ใส่ป่ะ
มันจะสบายกว่าไม่ใส่ได้ไงล่ะอันนี้มันมีที่รองเห็นไหมเนี่ย
ไปเป็นคู่เป็นคู่
เฮ้ยไม่เสร็จเลย
เอ้ามีอะไรขายกูอีกเหรอ
นี่ไงมันจะมีสวูตเห็นป่ะมันจะมีสองอัน
ทำไมมันต้องมีตาไนกี้สองอันวะ
ผมว่าพี่ต้องทักไปถามไนกี้แหละ
พอเอาคู่อื่นคู่นี้ดีกว่าคู่นี้รู้จัก
ผมไม่ใช่คนผลิตไง คนนี้คืออ่ะรู้จักไหนว่า
รองเท้าของเดวิดแบ็คแฮม
เดวิด เบ็คแฮม
เล่นตรงนู้นนะ คู่นี้ก็คือ Nike Air Max 270 collab กับ Travis Scott ซึ่งเป็นแรปเปอร์ อเมริกา เขาก็จะมีหลายรุ่นแหละแต่ผมก็เลือกรุ่นนี้มาสีนี้มา
ดูสีมันเลอะๆนะ
สีมันเป็นความเอกลักษณ์ของเขาไงเหมือนความเป็นตัวตนของเขาอะใส่เข้ามาในรองเท้าคู่นี้
ตัวตนคือสีเลอะ
ไม่เลอะดิคือมันเป็นสีที่เขาชื่นชอบไง เขาเลยเอาลงมาใส่
อ๋อ ก็เลยเขาเอาเหมือนเอาสีน้ำมาระบายตรงนี้ใช่ไหม
ถามว่าสีน้ำไหม มันก็เชิงสีน้ำแหละแต่ใส่แล้วมันดูดีนะ
เออสวยดีว่ะ
แล้วมันนิ่มนะคู่นี้ใส่สบาย
สวยดีว่ะ
ต้องโดนนะคู่เนี้ย
คู่
คู่นี้เป็นหนึ่
นี้ใส่ขาสั้นหรือขายาวก็สวย
งในตัวเลือกดีว่ะ
เอออันนี้ถูกใจอันนี้ถูกใจ
ชอบเลยใช่ไหม ชอบเลยนะ
ถูกใจถูกใจ
คู่นี้
โอ้โหลายมันเยอะจังวะ
คู่นี้รู้สึกจะชื่อ Air Max 1 Tokyo Maze สีสันลวดลายนี้ก็คือออกแบบมาจากเส้นทางรถไฟของประเทศญี่ปุ่น
โอ้โหแต่ลายสองข้างไม่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่สีก็ไม่เหมือนแล้วแค่สีอะ
อันนี้คือคู่เดียวกันหรือว่าซื้อมาสามข้างอะ
คู่เดียวกันแต่ว่าเขาเพิ่มลูกเล่นเข้ามาก็คือเราสามารถเปลี่ยนเชือกได้
อืม
แถมยังเปลี่ยนตรงนี้เขาเรียกอะไรเหมือนลิ้นไหมลิ้นรองเท้า
อืม
เปลี่ยนได้แกะออกมาได้เนี่ย
มันดูมีอะไรอ่ะ
แล้วมีอะไรอ่ะ
พี่เราก็เปลี่ยนหรือว่าอยากจะแปะตรงนี้ก็ได้
พี่ขอไอ้นี่แล้วกันไว้แปะแบบหมอน
แปะทำไมหมอน
เออ
ก็แปะทำไม
เอา
หมอนให้เด็กนอนไง
เท่ไง
ใช่คนนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันก็มีให้เราเลือกวันไหนเราอยากจะแมทแบบแต่งตัวแบบง่ายๆก็เอาสีขาวมาใส่
ใครจะไปนั่งเปลี่ยนที่รองเท้าอ่ะ
เอาเยอะแยะ
โอ้โห
ผมละคนหนึ่ง
อยากดูอ่ะมันมีอะไรบ้างอ่ะ
แกะมาดู
นี่ดูดิมันมีหลายธงมากเลยอ่ะ
ไหนมีธงอะไรบ้างครับ
นี่ธงชาติอะไรวะ
มีญี่ปุ่นตรงแค่ญี่ปุ่นดิรองเท้ามาจากญี่ปุ่นนะ
ทำไมถึงเป็นของญี่ปุ่นอ่ะ
เอ้าก็เขาบอกอยู่เส้นไฟเส้นทางรถไฟญี่ปุ่น
มัน ใช่คือมันแบบเหมือนดีไซเนอร์เขาประกวดมาไงประกวดแล้วก็ชนะ
ก็แปะแบบสับข้างนี่ก็สวยเลยนะ
ก็แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราจะออกแบบเลย
เออว่ะ
ก็ใส่ได้หมดเนี่ยลองใส่ดู
เออเท่ดีว่ะอีกหนึ่งทางเลือกแต่ขี้เกียจมานั่งแปะว่ะ
<laughs> อีกหนึ่งทางเลือกในเกียวนะ
เอ้ามันก็เป็นความชอบไงมันเหมือนเรา ได้มีลูกเล่นในการแบบ
ก็ชอบนะแต่ไม่ชอบแปะ
แต่งตัว
มีอะไรมาขายอีกไหมวันนี้
จริงๆอันนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นลูกรัก
เออ
เพราะกว่าจะได้มานั้นก็เจ็บเหมือนกันเจ็บแสนสาหัสเลย
หมายถึงเจ็บตัว
เจ็บใจเนี่ย
อืม
โอ้ไม่ช่วยเลยอ่ะ
ยีซี่ แหม
Yeezy รุ่นนี้ Yeezy
ลองดมดูดิถ้าของแท้
Max
โอ้ชื่นใจ
กลิ่นมันครับ
350นี้ก็ความพิเศษมันก็ มันจะมีรุ่นที่เรืองแสงได้กัน
แล้วนี้เรื่องแสงไหม
ที่ว่าปกติใช่ไหม
อ๋อที่เป็นเฟกแบบเรืองแสงใช่ไหม
เวลาแบบกลางคืนอะไรเงี้ย
แต่แบบนั้นมันแพงกว่านี่ใช่ไหม
ราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีก
แต่ชอบสีดำนะมันดูแบบแต่งตัวง่าย
เหมาะกับพี่นะคู่นี้ผมว่า
เออแต่ว่าราคาคงไม่น่าจะเหมาะหรอกดูทรงนะ
ต้องมีนะ ผมว่าต้องมีนะคู่นี้
อ่ะ ไหนบอกงบไม่อั้น
เฮ้ยได้ดีวะ
อย่าไปกลัวดิ
โอ้โห
ใจเรามาทางนี้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ้นเดือนกินมาม่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ้นเดือนกินมาม่า
พี่ชายแล้วมีคู่ไหนที่แบบราคามันแพงๆบ้างไหม
อืม จริงๆมันก็แพงทุกคู่แหละแต่ คู่นี้เริ่มคู่นี้ก่อนก็ได้
อ่า
คู่นี้ก็เป็น ผมก็ไม่ชัวร์ว่าเป็นรุ่นอะไรอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้ รุ่นพี่คนหนึ่งมาบอกละกันเพราะว่ามีตากล้องเราเนี่ยสั่งรองเท้าใหม่
ผมไม่ได้สั่ง
เขา
พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้ามาส่ง
ใช่ใช่
อ๋อพ่อค้า
เขามาส่งวันนี้พอดีเดี๋ยว
เรียกพ่อค้าเข้ามาดีกว่างั้นอ่ะ
ใช่เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยดีกว่า
พ่อค้าพ่อค้า
ครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับ ผมฮงจากสวิตทูยูครับ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งหลังครับพอดี ไม่ค่อยออกกล้องเขินเขินขออนุญาตนั่งหลังครับ เดี๋ยวเอารองเท้าตากล้องมาให้ดูก่อนดีกว่า
ผมไม่ได้สั่งผมไม่ได้สั่ง
ได้ได้ แต่กล้องมีแบบเขาสั่งตอนไหนเราก็ไม่รู้นะ
โอ้ นี่ ถ่ายคลิปรองเท้าตากล้องซื้อรองเท้าใหม่สุดยอดเลยครับ อันนี้เป็น Air Max Camden มันจะเด่นหน่อยตรงนี้แบบ ช่วยเราน้ำหนักเผื่อนักมวยออกมาครับไม่เมื่อยขาก็ใส่แบบนี้กันได้
อืม นี่จะใส่สบาย
ใช่ครับ
นิ่ม
ไม่ต้องซื้อนะครับ ขอขโมยตากล้องได้เลย
คือขายตากล้องเสร็จก็ขายนักมวยต่อ
ใช่ครับผม
ใช่ tie-in
อ๋อ สุดยอดไปเลย
ไหนเมื่อกี้คุยกันถึงคู่ไหนนะครับก่อนลงมาอ๋อ
นี่คู่นี้ครับพี่คู่นี้
คู่นี้ผมพูดเสร็จผมขอเลยนะ ตรงไซส์พอดี
ต้องใส่พอดี
เนี่ยคู่นี้
อันนี้เป็น Mercurial ของ Off-White นะครับ เป็น Mercurial Flyknit นะครับ
ครับ
อันนี้เกมได้จากไหนจำได้ไหม
ได้มาจากเพื่อนที่ฮ่องกงครับ
อันนี้น่าจะรักนะ เพราะว่าติดโซ่มาด้วย
ติดโซ่
ใช่ใช่ใช่คู่นี้
ตัวนี้มันเป็น Off-White ที่เอางี้ก่อน Virgil เนี่ย Virgil Abloh เป็นเจ้าของแบรนด์ Off-White เป็นดีไซเนอร์ด้วย เขาชอบกีฬา soccer เขาก็เลยเอาความชอบของเขาเนี่ยมาดีไซน์รองเท้าอีกทีครับ ก็คือตัวบนเนี่ย upper เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าโทษนะตรงนี้เขาเรียกว่า upper เนี่ยมาจากรองเท้ารุ่น Nike Zoom Fly Flyknit นะครับ แล้วก็ชุดพื้นเนี่ย midsole เนี่ยก็มาจากรองเท้าบอล Mercurial ก็เลยกลายเป็น
ครับ
Zoom Fly Flyknit Mercurial ครับเออแล้วตัวนี้ความทีเด็ดของมันคือวันวางขายอ่ะแม่งวางขายวัน
อ๋อ
World Cup 2018 ที่ถ้าจะผิดบราซิลหรือรัสเซียนี่แหละ เออก็คือแบบวางขายวันบอลโลกเลย
กี่นาทีหมดคู่เนี่ย
จริงๆก็คือมันต่อแถวกันตั้งแต่ก่อนร้านเปิดอยู่แล้วแหละ
เร็วนะ
ตัวนี้ประมาณ 450,000ได้ไหมครับ
ไม่ถึงพี่ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อ
เฮ้ยแล้วนี่คุณถืออะไรเนี่ย
โอ้ดูดิมีกระเป๋าด้วยอ่ะ
นี่มันจะมีกระเป๋า
ขอแล้วกันรองเท้าไม่เอาก็ได้เอา
เนี่ย
เอากระเป๋า
กระเป๋า
ตอนเอากระเป๋างั้นผมขอรองเท้า
ไม่กลัวกล่อง
โอเค
เอาแล้วผมได้อะไรผมไม่ได้อะไรเลยนะ
กลัว เอากล่อง
ไปแยกย้าย
เอากล่อง
ผมไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
เออกระเป๋าสวยว่ะดู detail
โอเค เฮ้ยแต่อันนี้ผมชอบมากนะ คือมันเบาใส่แบบแล้วใส่หล่อ อันนี้ผมเคยเห็นโจอี้บอยใส่
ใช่
แต่ว่าเขาใส่สีส้ม
ครับ
โอ้มีสีส้มอีก
แบบหล่อ ใช่ครับมีมันเป็นสองสีคู่กันตะวัน
ใช่
ก็คือเป็นดำกับส้ม
โอ้โหซื้อสับข้างดิ
สองคาย
มันก็ได้นะถ้า
รวยจังวะ
ใช่
โอ้โห
ก็แล้วแต่อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของผมแล้ว
โอ้ย น่าเป็นไฮไลท์ ผมเสียดายอย่างเดียวกล่องรุ่นนี้มันยับง่ายอ่ะ
ใช่
ครับ
กล่องราคาแบบ
โอ้
เฮ้ยของจริงว่ะ
เขาบอกของแท้พิสูจน์ได้ด้วยกลิ่นครับตะวันเทส
โอ้โห ถ้าให้ดมแล้วขอเลยนะ
ขอป้อนหนึ่งขอป้อนหนึ่ง
ขอป้อนหนึ่งแล้วเอาไปเลยนะ
ดูดิตะวัน ดูแค่
อยากไม่เคยใส่คู่นี้ไม่เคยใส่นี่
คู่นี้มีแต่ไม่มีสีนี้
นี่แค่ อ๋อนี่แค่กระดาษห่อยังแบบยังขนาดนี้เลย
คู่นี้มีแต่แบบไม่มีสีนี้ไงแต่
อ๋อ อ๋อ
อืม
สีนี้มันดูแบบแพงอ่ะรู้ว่ามัน Off-White อ่ะ
ไอ้ยมีหนวดกุ้งอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ก็คือหนวดกุ้งเรียก Off-White Zip Tie มันจะเป็นแบบ
หนวดกุ้งหนวดกุ้ง
มีมากับ Off-White ทุกคู่แหละ อันนี้กล่องมันเหมือนกับเนี่ยถ้าดูดีๆอ่ะมันจะมีลายข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนกล่องไนกี้ปกติแล้วก็กลับด้านออกมาครับเป็น inside out อะไรประมาณนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่สลับกัน
นี่มีคำว่า Nike Swoosh อันนี้ Air Max 90 โหเกมได้น่าจะหนักอยู่ครับคู่นี้
หนักอยู่นะครับพี่บอกไม่ได้ราคาหนัก
หนักอยู่ไม่น้ำหนักเนี่ยหนักอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อผมนึกว่าราคา
อ๋อหนักหนัก
หนักทั้งคู่เลยหนักทั้งคู่
ราคาก็หนัก อันนี้เกมได้มา
ได้มาจากฮ่องกงครับฝากเพื่อนที่ฮ่องกงซื้อเหมือนเดิม
อ๋อครับ แต่สวยนะผมชอบมากเลยคือ Off-White เนี่ยเขาออกตอนแรกออกมาเป็นคอลเลคชัน The 10
ครับ
ก็จะมี10รุ่นแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ใน drop แรกหรือเปล่าหรือว่าเป็น drop ที่2มาแต่ว่าก็ยังสวยแล้วก็ เหมาะกับทั้งคนใส่แล้วก็คนสะสมนะเพราะว่าราคาขึ้นเรื่อยๆ
ราคามันใช่มันขึ้นขึ้นตลอด
ขึ้นใช่
แล้วทำไมไม่เก็บให้ครบทุกรุ่น
ขอถามได้ไหมคู่เนี้ยคู่เดียวเลยคู่นี้ได้มาเท่าไหร่คู่นี้ เออ คู่นี้ได้มาเท่าไหร่
คนที่บ้านดูหรือเปล่าคลิปนี้
ดูนะพี่ดูแล้วผมกลัวจะไม่มีคลิปต่อไปเลย
อ๋อไม่เป็นไรก็ราคาป้ายได้มาราคาป้ายร้อยกว่าเหรียญ
อ๋อราคา
บอกเราบอกราคาป้ายดีกว่า
ราคาป้ายอะ
เออ
ป้ายประมาณ5-6 พันมาประมาณ
ประมาณ
อู้
นี้
5,000
ได้ถูกนะผมซื้อต่อ7,500ได้ปะ
เฮ้ย
7,500ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ผมให้ 8,000
เออผมให้9,000
มันเริ่มบิดว่ะ
มีใครให้สูงกว่านี้ไหมครับ
นะประมูลเลยไปปล่อยขาย
กูเอาจริงนะ
เอาจริงนะ 10,000
กูเอาจริงนะ
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยใจเย็นตากล้องไม่ผมจองแล้วถ้า10,000ผมจองเลย
10,000 10,000ผมเจ้า
เออแต่คู่นี้สวยมาก
คู่นี้สวยไหนตะวันเลือกมาหน่อย top ที่แบบชอบที่สุดคู่ไหน
เมื่อกี้
สักสามคู่ป่ะ
ที่เลือกอ่ะ
สักสามคู่
ถ้าให้เลือกสักสามคู่เหรอ
ครับ
เอาคู่นี้
อี
คู่นี้
Travis Scott
270 Travis Scott
เฮ้ยจำชื่อได้ด้วยวะ
Travis Scott
แสดงว่าชอบจริงถึงจะจำชื่อได้
ชอบเดี๋ยวชอบ
คู่ที่สองคู่ที่สอง
นี่ไหม
คู่ที่สองเหรอ Yeezy เพราะรู้สึกว่ามันเท่ดีคนรู้จัก
อืม
สีดำมันแต่งตัวง่าย
ครับ
คู่ที่สาม
แล้วคู่สุดท้ายก็เน้นแพงครับคู่นี้เลย
นี
เน้นแพง่เน้น
จำได้ถูกอันนี้คู่นี้คือแบบใส่แล้วแบบ
ดูหล่อนะดูหล่อ
ก็นี่ ไงเขาบอกราคาป้ายเราก็ซื้อราคาป้ายต่อดิ
act art
มือสองด้วยมือสองด้วยราคาตกอีก
ผมให้ 9,000พร้อมโอน
ไม่ต้องคุยกับพี่ฮงเลย ต้องซื้อพี่ฮงเลย
อ๋อไม่เดี๋ยวไม่มีราคานี้
ผมไม่ไหว
โอ้โหสวยจริงจัง
ครับ
หายากใช่ไหมคู่เนี้ยคู่สุดท้ายเนี่ย
คู่นี้มันยากยากนะคู่เนี้ย
เฮ้ยแต่ร้าน Spirit to You ก็หาได้นะครับ
อ๋อได้ครับผมร้านผมมีเงินจบครบทุกปัญหาครับผมไม่มีปัญหา
รองเท้าที่มีขายนี่คือแบบ Spirit to You สามารถหาได้
ใช่
ได้
นะครับ
ใช่
ครับได้ครับ
ได้ทุกคู่เลยไหมครับ
ได้ทุกคู่ครับมีเงินมีของครับผมร้านผม
<laughs> ผ่อนได้ไหม
โอน
ถึงเจ้าของร้านจะ
ผ่อนได้ครับ
ผ่อนได้ด้วย
กวนตีนแต่ราคาเป็นมิตรนะครับ
เอ้ยสุดยอดเลยเพื่อนเอาไปห้าผมชอบมากเลยขายวะเอ้ยอันนี้ถามหน่อยคู่ไหนเกมใส่บ่อยสุดครับ
เราขายกันเอง
เอาจริงคู่นี้ครับคู่นี้เลย
อ๋อคู่เอ้ยคู่นี้ไม่ได้ออกมาดูเลยมั้ง
ใช่ใช่คู่นี้
คู่นี้เป็นอ๋อไอ NMD R1 แต่ว่าเป็นตัวที่ทำกับ
NMD collab
Atmos ครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนเข้าไทยหรือยังที่
ใช่ มี คู่นี้ไม่เข้าไทยพี่
คู่นี้ไม่เข้าไทย
มีที่ญี่ปุ่นที่เดียว
ครับ
ตอนนั้นซื้อเดือนกุมภา
เนี่ย อ๋อ
เฮ้ยสวยมีตัวหนังสือเขียนตรงนี้
ปีที่แล้ว 2ปีแล้ว
อ๋อ
ด้วยแล้วแบบขาวดำด้วยนะ
นี่
เกิดจะ
แล้วก็ไอโฟนให้ดูหน่อยนี่ยืนยันเลยว่าบินตรงจากญี่ปุ่นครับอันนี้เป็นป้าย Adidas ญี่ปุ่น ก็คือบินมาจากญี่ปุ่นเลย อันนี้เป็นของ Atmos เดี๋ยวให้เกมเล่าให้ฟังหน่อยว่าได้มายังไงนะนี้
ใช่ ก็ตอนนี้คือตอนไปญี่ปุ่น
ครับ
ตอนนักมวยไปชกแล้วก็
ครับ
เดินไปเจอร้านแอดมอสก็เลยเข้าไปดูแล้วแบบพึบเห็นคู่นี้แล้วแบบเฮ้ยทำไมมันแตกต่างคู่อื่นเราก็เลยแบบสงสัยเราต้องเก็บแล้วแหละคู่นี้คือต้องมีอ่ะเพราะด้วย
อืม อืม อ่า
NMD เนี่ยมันใส่สบายอยู่แล้วแต่ด้วยออกมาสีเนี้ยแล้วแบบตัวอักษรเนี้ยมันแทบจะไม่มีเลย NMD แทบจะไม่ผลิตออกมาเลย
อ่าใช่ส่วนมาก NMD ก็คือสีเรียบๆไป
ของ Adidas อ่ะ ครับใช่ Adidas จะไม่ผลิตออกมาเลยแต่คือรุ่นนี้มันแบบลายมันเยอะตัวอักษรมันเยอะ
อืม โห
แล้วก็มันเรืองแสงด้วยนะรู้ป่ะตรงเนี้ยมันเรืองแสงนะแบบเวลาแบบเรายิงแฟลชหรืออะไรเนี่ย
ใช่เหรอเริ่มแสง
อืม
เราจะเห็นมาเป็นแบบเหมือนสีขาวๆใช่
อ๋อเป็น reflect
ครับ
สวยคู่นี้ผมบอกเลยรักมาก
หาได้อีกไหมตอนนี้
มี คู่เดียวหาไม่ได้แล้ว
หาได้ผมหาได้ครับ
หาได้
อ๋อ
ผม
ผม
หาได้
หาได้ผมหา
หาได้
อ๋อหาได้ทุกอย่างที่มีเงินอ๋อ
ได้ครับ ใช่ ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้ไม่มีทับจาง
โอเค
อ๋ออันนี้คือคู่ที่ใส่บ่อยที่สุดแล้วคู่ไหนที่รักที่สุดว่าแบบโหดูแลอย่างดี
ใช่ครับ เอาจริงก็น่าจะ
ลูกชายเลย
ไม่น่าถามน่าจะเป็นคู่นั้นเออไม่น่าจะถามนะ
เป็นคู่นี้ คู่นี้แหละเพราะว่าตอนนั้นที่ตัดสินใจซื้อนี่นานเหมือนกันครับ
รักเลย
อืม
นาน
ดูจากการติดโซแล้วก็สภาพที่เหมือนไม่เคยใส่ก็น่าจะ
ใส่
รักจริงครับ
แต่ว่าแบบเราดูแลเดิม
พี่ก็รักเหมือนกันของน้องอ่ะแต่พี่ถ้าพี่ใส่ได้พี่จะรักมากกว่านี้
มันคนละไซส์ไง
อ๋อ
อืม
อันนี้รักที่สุดแล้วก็เมื่อกี้คือใส่บ่อยที่สุดอันนี้ใส่บ่อยที่สุดแล้วคิดว่าคู่ต่อไปนี่น่าจะเล็งคู่ไหนไว้ไหมตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้ก็ชอบไนกี้ Dunk Low
อ๋อ
ช่องทางการซื้อก็ติดต่อได้ที่
อะไร
Spirit to You นะครับ
เฮ้ยขายครับมันขายครับ
เดี๋ยวดิ
นี่ให้เกียรติเจ้าของ channel นะครับ
เอา เหรออ๋อ
เฮ้ยมันขายแล้วว่ะ
ขอโทษขอโทษ
ใจเย็นใจเย็นอืม
ไม่ผมไม่ห่วงคนอื่นเลยผมห่วงคุณก่อนตะวันเดี๋ยวนี่คุณเลือกแล้ว
ผมพร้อมจะโดนแล้วคู่ต่อไป
อ๋อโอเค
คู่ไหนอะ
ยีซี่
ยีซี่คู่ไหน
สี่ 390
สีดำเนี่ยสีดำ
เอาเฟกหรือไม่เฟก
เอาไม่เฟกเลย
ไอเอาเฟกดิ
ไม่ชอบเรืองแสง
อ๋อไม่ชอบเรืองแสง
เดี๋ยวมีคนเห็นเวลาไปข้างนอกกลางคืน
อ๋อรู้แล้วว่าออกไปทำอะไรรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ บ
ใช่
เราจะไม่พูด
อกว่านอนแล้ว
มันจะเด่น
นอน
เออบอกว่านอนแล้ว
เกินไป
อืม
อืม
แค่เชือกเรืองแสงนี่ก็พอแล้วเนี่ยเชือกเนี่ยสวย
โอเค นะ คิดว่าประมาณ3คู่นะที่น่าจะซื้อที่น่าจะโดนนะเล็งไว้
ก็อยากได้แหละแต่ตังค์ไม่มี
อืมทำไงดีครับอย่างนี้
ก็ต้องไปหาตังค์ก่อนแล้วล่ะ
เพื่อนเพื่อนผมเปิดค่ายมวยอยู่ครับสนใจ
เดี๋ยว
เป็นนักมวยในค่ายเพื่อนผมเงินดีนะ
ตอนนี้ ใช่ตอนนี้รายได้ดีนะนักมวย
โอ้โหถ้าต่อยมวยไหมเราอะ
สภาพนี้ให้ไปต่อยมวยเหรอ
เป็นเทรนเนอร์ก่อนก็ได้
แค่เดินยังหอบเลยครับ
เป็นเทรนเนอร์ก็ได้เทรนเนอร์ขาด
เทรนเนอร์ก็โดนนักมวยเตะคอหลุด
อืม ก็มันก็มีประมาณนี้นะ
ครับ
อ่า
ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ฮงนะครับวันนี้ครับแล้วก็รบกวนพี่ฮงฝากช่องหน่อยครับช่องทางการติดต่อ
ยินดีครับผมยินดีครับ ช่อง The Game Story ใช่ไหมครับ
ช่องเพจเลยครับ
อ๋อช่องเพจผมเลยเพจ
ครับ
Split to You ครับผมถูกแพงแรงเบาเก่าใหม่จัดให้ได้หมดครับขอให้คุณมีตังมาก็พอครับกำตังมาผมจบปัญหาให้คุณครับ
โอ้สุดยอด ยอดครับครับ
แล้วแบร์มาได้ไหม
อะไรนะ
แบร์มาไหม
แบมอ่ะ รบกวนตะวันออกไปเล่นกับช anel อื่น
นี่บ้านผม
เอ้าตอนแรกนึกว่าคนรับใช้
นี่บ้านผม
ให้เกียรติเจ้าของบ้าน
อ่า
โอเคครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ยังไงก็ติดตาม EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
บ๊ายบาย